คือเจรจาเนี่ยพูดได้เสมอเขาเรียกว่าการพูดคุยเจรจากันไปหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแพ้สงครามจนไม่สามารถรบต่อได้และต้องยอมแพ้เวลานี้ยังไม่ใช่ต่างคนต่างก็เรียกร้องในสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดทางรัสเซียเขาก็บอกว่าโอเคผมขอดินแดนที่ผมยึดได้นะครับก่อนเจรจาเรื่องอื่นต่อไปผมขอพื้นที่ก่อนที่เหลือก็คุยกันเรื่องใหญ่ๆก็ยูเครนเนี่ยประกาศว่าจะเลิกเข้านาโต้ไปเสียปูตินเนี่ยก็จะยุติสงครามโดยให้รัสเซียเนี่ยอยู่ในดินแดนของยูเครนปัจจุบันต่อไป ทางเซเลนสกี้เขาก็พูดไว้ตรงตามกฎหมายระหว่างประเทศก็คือให้รัสเซียถอนออกดินแดนของเขาเอาคุยง่ายถอนไปเลยถอนไปก็จบไงเลิกรบกันแถมอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้ผู้นำของรัสเซียเนี่ยไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเสียโดยพื้นฐานเนี่ยอันนี้ยังไม่จบถามผู้เชี่ยวชาญของฝ่ายตะวันตกก็บอกว่าการรบเนี่ยน่าใช้เวลาไม่เกิน8 ปีเท่าที่ผมประเมินเองเนี่ยกำลังการรบในการบุกของรัสเซียเองปลายปีเนี่ยจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยอาวุธน่าจะเหลือน้อยมากจนถึงขนาดที่ว่าบุกไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าทางตะวันตกก็บอกว่าโอ๊ยรัสเซียเขาอดทนไม่มีอะไรก็จะสู้ไปเรื่อยๆนี่แหละแต่จะมีถึงจุดที่รัสเซียอยู่ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน8 ปี
วันนี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกันนะคะ ท่านพงศกร รอดชมภู อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะท่านพงศกรค่ะ
สวัสดีครับคุณกีตาร์ท่านผู้ชมครับ
ตกลงแล้วทั้งสองฝ่ายนี้เขาพร้อมจะเจรจาด้วยใจจริงหรือเปล่าคะ ดูเหมือนว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่การให้ต่างฝ่ายต่างถอนทหารออกจากพื้นที่ 4 จุดนี้ค่ะท่านคะ
คือหลักทั่วไปนะครับการเจรจาถ้าคือเจรจาเนี่ยพูดได้เสมอเขาเรียกว่าการพูดคุยเจรจากันไป นะครับแต่ถ้าจะเกิดสันติภาพเนี่ยเจรจาขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ ต่างฝ่ายต่าง เลิกรบละ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแพ้สงครามจนไม่สามารถรบต่อได้และต้องยอมแพ้ มันมีสองอย่างนะคือสองฝ่ายสู้จนหมดแรงแล้วก็เลิกนั่นอย่างหนึ่งหรือว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแพ้สงครามนะครับดังนั้นเวลานี้ยังไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ต่างคนต่างก็เรียกร้องในสิ่งที่ เหมือนกับว่าได้ประโยชน์สูงสุดนะโดยไม่สนใจว่า เรามันจะไม่จบมันเรื่องมันจะจบไหมเพราะไม่จำเป็นต้องจบไงมันต้องการเรียกร้องเรื่องที่เราต้องการสูงสุดนะครับ ตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่ ว่าทางรัสเซียเขาก็บอกว่าโอเคผมขอดินแดนที่ผมยึดได้ก็คือเมื่อสักครู่ในแผนที่เนี่ยมันเต็มทั้งภูมิทั้งแคว้นนะเรียกว่าเป็นภูมิภาคเนี่ยนะ สี่แคว้นเนี่ย จริงๆเขายึดไม่ได้ถึงนะเขายึดประมาณสัก 10% อะไรต่างๆในแต่ละที่นิดเดียวมัน ถ้าพูดถึงว่าหลังจากที่เขายึด ปี 2014 แล้วเนี่ยเราพูดว่าสงครามยูเครนเริ่มจากปี 2014 ตั้งแต่ยึดไครเมียนะครับแล้วก็เริ่มเข้ามาที่ดอนบาสอะไรต่างๆก็ว่าไป เขาก็เพิ่มขึ้นมาไม่เท่าไหร่แต่เขาอยากต้องการให้เต็มพื้นที่ ให้เป็น strip ยาวๆเต็มพื้นที่เลยดังนั้นรัสเซียก็เสนอว่าผมขอตรงเนี้ย นะครับก่อนเจรจาเรื่องอื่นต่อไปผมขอพื้นที่ก่อน นะแล้วก็โอเคที่เหลือก็คุยกันเรื่องใหญ่ๆก็ เป็นเรื่องที่ยูเครนเนี่ย เลิกประกาศว่าจะเลิกเข้านาโต้ไปเสียนะครับแล้วก็ปลดอาวุธของฝ่ายยูเครนเสียแล้วปูตินเนี่ย ก็จะยุติสงครามโดยให้รัสเซียเนี่ยอยู่ในดินแดน ของยูเครนปัจจุบันต่อไปแล้วก็ผนวกเป็นของรัสเซียไป นะครับนี่คือวิธีคิดของปูตินเขา ส่วนทางนานาชาติส่วนใหญ่นะครับก็ตีซะ 70-80 ประเทศเนี่ยเขาก็มองว่าเมื่อหลังจากสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ย กฎบัตรสหประชาชาติก็พูดชัดเจนเรื่องของบูรณภาพแห่งดินแดนก็คือ อำนาจอธิปไตยอยู่ตรงไหนเนี่ย คุณก็อย่าไปลุกลานเขาถ้าลุกลานเขาถือว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ดังนั้นเลขาธิการนาโต้ก็บอกเรื่องนี้รับไม่ได้ เพราะมันไปขัดกับไอ้เรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องสำคัญก็คือไปบุกรุกประเทศอื่นแล้วก็บอกว่าให้คุณยอมนะแล้วผมก็ขออยู่อะไรเงี้ย เหมือนกับที่สมมติถ้าเป็นอย่างนี้จริงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้าคุณอยากจะหยุดสงครามก็ต้องยก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับ BIN หรือไงใช่ไหมเรื่องง่ายๆถาม ทั้งที่เขายังรัสเซียบุกอะไรไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่ทางเซเลนสกี้เขาก็พูดไปค่อนข้างจะ ตรงตามกฎหมายระหว่างประเทศก็คือให้รัสเซียถอนออก จาก ดินแดนของเขาพูดง่ายๆถอนไปเลยถอนไปก็จบไงเลิกรบกันนะครับซึ่งก็เป็นวิธีการง่ายๆแต่ว่าแถมอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้ผู้นำของรัสเซียเนี่ยไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเสีย ก็โอเค อันนี้ก็แล้วแต่ถึงเวลาเขาคงไม่ไปหรอกแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยอันนี้ยังไม่จบ มีสัญญาณไหม สัญญาณว่าเขาจะประชุมทุกปีของ ประชุมสุดยอดสันติภาพเนี่ยนะ ปีหน้าก็เซเลนสกี้ก็บอกว่าหวังว่ารัสเซียจะมาร่วมประชุมนะครับนั่นก็คือก็จะมีไปเรื่อยๆถามผู้เชี่ยวชาญของฝ่ายตะวันตกก็บอกว่าการรบเนี่ยน่าใช้เวลาไม่เกิน8ปี ตอนนี้มา3ปีละ เลย5ปี โอ้จะประชุมอีก5ครั้งนะ ตอนนี้จะเป็นไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมประเมินเองเนี่ย กำลังการรบในการบุกของรัสเซียเอง ปลายปีเนี้ยจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยอาวุธน่าจะเหลือน้อยมากจนถึงขนาดที่ว่าบุกไม่ได้แล้วล่ะอย่างมากก็รักษาพื้นที่ไว้แต่ก็ต้องเข้าใจว่าทหารรัสเซียมีเยอะมากเยอะมากจนยูเครนไล่ไม่ไหว ดังนั้นสิ่งที่ยูเครนจะทำได้ก็เพียงแต่ว่าตัดส่งการส่งกำลังบำรุงข้างหลัง ทำให้รัสเซียจำเป็นต้องถอนไปเองไอ้ที่จะคิดว่ายูเครนไปขับรถไล่เนี่ยมันยากอยู่แต่วิธีการไล่มันมีครับอย่างตัวอย่างที่มันเขาทำที่เคยสอนด้านบนคือถ้ามองจากแม่น้ำลงมาเดนิโปรลงมาเนี่ยก็เรียกว่าฝั่งขวาของแม่น้ำเดนิโปรเนี่ยเราจำได้ว่าปีก่อนนู้นน่ะ รัสเซียถอนออกไปหมดเลยจำได้ไหมไปปีนะเพราะอะไรครับเพราะว่า ยูเครนไปตัดเส้นทางที่จะขนส่งกำลังบำรุงเข้ามาในพื้นที่เรียบร้อย เขาก็เลยถอนออกไปเลยนะครับด้วยหลักการเดียวกัน ตอนนี้เราก็ดูว่าปลายปีนี้ ยูเครนจะทำลายสะพานเคิร์ชหรือสะพานไครเมียได้ไหม ถ้าทำลายได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือรัสเซียจะไม่มีการส่ง อาวุธทหารแล้วก็อาหารน้ำต่างๆเนี่ยเข้ามาในไครเมียได้แน่ๆแต่ส่งได้ทางเดียวก็คือมาจากทางบนนะครับเข้ามาทาง ทางโดเนตแล้วกันโดเนตเข้าใกล้ที่สุดครับหรือจะเข้ามาทางซาปอริเซียก็ได้แล้วก็วิ่งมาเลียบทะเลมานะครับตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ในระยะยิงของยูเครนทั้งหมดเลย ทำให้ขนส่งยากลำเลียงยาก แต่ถ้ามันส่งยากส่งกำลังบำรุงยากเนี่ยโอกาสที่ทหารจะอดน้ำอดข้าวมันเยอะ แม้แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนที่คาคีฟเขาบุกมาเขาก็อดน้ำอดข้าวอดไม่มีกระสุนเลยปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะรัสเซียยังกระท่อนกระแท่นเรื่องกระสุนอะไรต่างๆดังนั้นถ้าเกิดเขาขาดน้ำขาดอาหารเนี่ยทหารก็จะยอมแพ้ นะครับผมก็เลยเชื่อว่าสะพานเคิร์ช ในปีนี้จะเป็นตัวตัดสินว่ารัสเซียจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อมันอาจจะทำให้ปีหน้ามีการเจรจา สันติภาพขึ้นมาจริงๆก็ได้แต่ว่ารัสเซียอาจจะยังอยู่นะแต่ว่า รบไม่ไหวแล้วล่ะอยู่ไปก็แห้งตายเปล่าๆก็ต้องมาคุยกันใหม่นะครับแต่ว่าทางตะวันตกก็บอกว่าโอ๊ย รัสเซียเขาอดทน ไม่มีอะไรก็จะสู้ไปเรื่อยๆนี่แหละนะจะมีสองอย่างก็คือปูตินไม่อยู่ คือแกหายตัวไปแล้วแต่หรือแกพักร้อนไปหรือว่าลาออกไปเนี่ยก็จะจบสงครามแต่ถ้าปูตินอยู่เนี่ยยังสงครามยังมีอยู่แต่จะมีถึงจุดที่รัสเซียอยู่ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน8ปี นะครับเราก็ดูกันไปว่าจะเป็นเลข8หรือว่าเป็นปีหน้า ไปปีนี้จนต้นปีหน้าเจ็ดสะพานเคิร์ชขาดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนับปีสัก6เดือน ดูซิว่ารัสเซียจะอดข้าวน้ำได้นานแค่ไหนอันนี้เราก็ดูกันตรงนั้น ครับดังนั้นถ้าจะคำถามคุณกีตาร์ว่าเรามีความหวังไหมมี แต่อีกสักพักหนึ่งไอ้พักนี้ใหญ่ๆหน่อยไม่ได้เร็วแน่นอนว่าต่างคนต่างก็บล็อกกันไปบล็อกกันมานะครับดังนั้นการประชุมเนี่ย มันเป็นแค่การเปิดช่องว่างในการได้พูดคุยกันเท่านั้นเองครับ